รอก่อนเดี๋ยวรอก่อนตอนนี้ยังรักกันอยู่ก่อน
โอ้ยตื่นเต้นเลยมาคนเดียว พี่อย่าลุมผมนะ
ไม่รู้ไม่รู้อยู่แล้ว
อย่าลุมผมนะ ผมไม่สู้คนนะครับ
ออกตัวไว้เลย
ผมเป็นเด็กน่ารักนะครับ
โอ้โห อ่ะ
อ่ะเริ่มไปละ
ครับผม
วันนี้จริงๆเป็นสายแบบชอบการ์ตูนอะไรอยู่แล้วไหมคะ
จริงๆชอบอยู่แล้วครับผม
อืม
ต้องบอกก่อนว่าดูตั้งแต่เด็กแล้วครับผมวันพีซนี่ดูไป900กว่าตอน
อืม อื
อ่
ม
วันบีทผมก็ดูจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบดูมากตอนเด็กๆครับ
อืมแล้วพอได้มาร่วมงานนี้เป็นไงบ้าง ที่นี่
มาร่วมงานนี้เหมือนได้มาอยู่ในไอ้นี่เลยอะการ์ตูนเลยอะเพราะมันจะมี exhibition ใช่ไหมครับผมแบบเหมือนจำลองว่าแบบเราไปอยู่ในอะไปอยู่ในกล่อง
อ่า
ตัว figure อะไรอย่างเงี้ยครับผมเออผมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดีครับผมแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราได้ไปอยู่ในซีรีส์เลยผมว่าแฟนแฟนซีรีส์แฟนแฟนการ์ตูนอะน่าจะแบบอยากมาครับผม
ตัวเออตาวาวเลยไหม
ตาวาวตาวาวแฟนแฟน figure แฟนแฟนแบบการ์ตูนเนี่ยมาเอาแน่ต้องมาแน่
มีจับจองเลยไหมเออเนี่ย
อะไรนะครับผม
มีของขายมีแบบตัวการ์ตูนที่แบบ
มีแบบตัว limited อะไรเงี้ยมีสนใจบ้างไหม
เราสนใจไหม
มีแน่นอนอยู่แล้วครับผมจริงๆอ่ะมีตัวที่กะว่าจะซื้อไปเป็นมันของขวัญด้วย
ไอ้ให้ใครก่อนให้ใครของขวัญใคร
เริ่มเลย
เริ่มเลยตรงนี้เลยของขวัญใคร
มันจะมีของขวัญใครได้อีกล่ะ
เออ
ของพี่คนอะไรนะพี่อะไรนะพี่เขาชื่ออะไรนะ
ครับ
พี่คนนั้นเขาชื่ออะไรนะ
ชื่อพี่ปอนครับผม
อ่า เอาเลย
อะไรอ่ะ
ฉีกไปเลย
<laughs> พี่เพิร์ดพี่เพิร์ดพี่เพิร์ดครับผมวันนี้วันเกิดเขานี่วันเกิดเขา
อ่ะเรื่องงานก่อน
เรื่องงานก่อนก่อนเรื่องงานก่อน
อ่ะแล้วมีตัวการ์ตูนที่ชอบไหมคะ
มีแน่นอนอยู่แล้วครับผมชอบวันพีชชอบลูฟี่ครับผม
อืม
จริงๆก็ชอบหมดเลยนะลูฟี่โซโลอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบเกือบหมด
จริงๆก็เหมือน
เออ ลองชูนิ้วดูซิลองดูซิ เออ
<laughs> อ่ะได้หนึ่งมีม
ได้หนึ่งละอ่ะ
เออ อ่ะให้ฝากแฟนๆที่สนใจชอบการ์ตูนของเรา
ครับ ครับผมก็สำหรับใครที่ชอบการ์ตูนนะครับชอบ figure อะไรอย่างเงี้ยครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับงานนี้ก็มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มกรามีนาเลยนะครับผมก็มากันได้นะครับผมบอกเลยว่ามี figure rare ๆอีกเยอะเลยนะครับผม
อ่ะแล้วมองตัวการ์ตูนอะไรไว้วันเกิดใครเหรอคะ
เออวันเกิดใครที่เขา
อะไรนะฮะ
ตัวการ์ตูนอะไรให้วันเกิดใครเหรอคะ อะไรหรอ
เอาสิเอาสิเอาเลยตรงนี้เริ่มได้เลยตรงนี้เริ่มได้เลย
<laughs> ไม่ซื้อให้ตัวเองก่อนสิ
อ่า
ซื้อให้ตัวเองก่อน
แล้วเขาชอบตัวการ์ตูนอะไรอ่ะ
อะไรนะครับผม
แล้วเขาชอบตัวการ์ตูนอะไร
เขาชอบตัวการ์ตูนอะไรเหรอ ถ้าให้ผมเดานะผมว่าเขาน่าจะชอบแบบ feel เท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะดูการ์ตูนหรือเปล่าวะ หรืออาจจะพลิกกลับมาเขาไม่ดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะวันนี้วันเกิดพี่เพิร์ธได้ happy birthday อะไรยังไงหรือยังคะ
ครับผม ก็ ไม่บอก
เอา
เซอร์ไพรส์
นั่นแน่
อืมแต่เตรียมไว้ไหมเตรียมของขวัญเซอร์ไพรส์ไว้ไหม
แน่นอนครับมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วก็มีของขวัญที่คิดว่า น่าจะเข้ากับเขาน่าจะเข้ากับเขาแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
อยากให้แล้ว
อืม
อยากให้แล้ว
ทำไมถึงรู้สึกว่าเราอยากให้ของขวัญชิ้นนี้กับเขา ไม่ต้องบอกว่าเป็นอะไรแค่อยากรู้ว่าแบบทำไมถึงรู้สึกว่าเออของขวัญอันนี้เหมาะกับเขาอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าน่าจะเขาน่าจะมีประโยชน์กับเขาครับผมเขาน่าจะเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อืมเป็น
พอเขาใช้ก็คือต้องนึกถึงเราอย่างเงี้ยหรอ
อ่ะเปล่าครับเปล่าก็ มันเห็นว่ามันเป็นของที่ไอ้นี่ไงมันสวยดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า เอ
เขา
อะไรซื้อ
อ
จะได้ใส่ติดตัวอย่างนี้ป่ะ
ให้ อะไรนะครับ
เขาจะได้ใส่ติดตัวอย่างนี้ป่ะ
อ๋อเปล่าครับไม่ใช่เครื่องประดับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
ไอตอนเนี้ยที่คนอื่นเขาเซอร์ไพรส์ไปหมดแล้วเขา happy birthday พี่เขาไปหมดแล้วแต่เรายังเนี่ยมันคือเซอร์ไพรส์จากเราหรือเปล่า
เออยังเหลือเราอยู่หนึ่งคนเนี่ย
ว่าเราจะเซอร์ไพรส์เป็นคนสุดท้าย
หรือจริงๆแล้วเซอร์ไพรส์จริงๆจะ ไม่มีเซอร์ไพรส์
แรง
เหนือเซอร์ไพรส์อีกเหนือเซอร์ไพรส์อีกเกอร์
คือปล่อยให้รอไป ปล่อยให้เขารอไปอย่างเงี้ย
ไม่
เลย
ถ้าบอกตอนนี้มันก็ไม่ใช่เซอร์ไพรส์สิเออแล้ว
เอออ่ะแต่วันนี้เรารู้ไหมว่าเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
เขาก็ ตอนนี้น่าจะกินข้าวอยู่กับที่บ้านครับผม
รู้เนาะ
รู้อ่ะ
ฮะ
รู้ซะด้วย
เอ้ารู้สิก็ทักไปถามสิ
อ่า
เออก็พิมพ์ไลน์ไปหาอะไรอย่างเงี้ย
เขาไปถามว่า
ครับ
เขาไปถามว่า
ก็อยู่ไหนไง
เออ
เออ
บอกว่าคือก่อนหน้านี้จริงๆต้าเองก็รู้จักกับพี่เพิร์ธมานานแล้ว
ครับผม
แต่พอครั้งนี้แบบเป็นปีที่เรามาสนิทสนมกับเขาเขาเป็นยังไงบ้าง กับเดี๋ยวเขาจะวันนี้เขาเป็นหนุ่มอายุ24แล้วไง
24ละ <laughs> เขาดูโตแล้วนะก็
อะไรนะ เขาโตแล้วนะ
เขาโตแล้วเขาโตแล้วเขาโตแล้วนะ
เขาโตแล้วเขาโตแล้วนะเออ
โอ้โห นะแกอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่คะ
24แล้วก็ รู้สึกว่าพอได้มาเป็น partner กับพี่เพิร์ธเนี่ยรู้สึกดีมากๆครับผมก็รู้สึกว่า มันสบายใจอ่ะ
อืม
มันการได้ทำงานกับพี่เพิร์ธเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากมาทำงานด้วยกับเขาในทุกๆวันเลยครับผมอยากแบบ อยาก มาเจอหน้าเขามาสนุกกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้คิดว่าแบบมาทำงานนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่แทบเจอกันแทบทุกวันเลยปะ
ช่วงนี้ใช่ครับผมแทบทุกวันเลย แทบทุกวันเลย
แล้วเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างจากที่ตอนแรกที่เราเคยเจอเขาผ่านๆแต่ตอนนี้เออมาสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็มีแอบเกร็งๆครับผมเพราะว่าคิดว่าเขาเป็นคนขรึมเงียบขรึม นี่ <laughs> เงียบขรึมแต่พอมาตอนนี้ก็โอเค คนคือกันอะไรอย่างงี้
คือกัน ยังไงคือกันยังไงอธิบายความหมาย
คือพี่เพิร์ธกับผมเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันในเรื่องของนิสัยนะครับผมแบบจะเป็นคนชิลๆอะไรก็ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพราะล่าสุดพี่เพิร์ทบอกว่าโตมาแซนต้าจะเป็นแบบเขาเหรอ
อ๋อไม่ครับ <laughs> โตไปเป็นแซนต้าครับ
เออ
<laughs> โตไปเป็นแซนต้าครับผม
นึกว่าโตไปเป็นแฟนเขา
โอ้โห ท็อป
ก็อย่างที่บอกว่าแบบเหมือนกันอย่างเงี้ยเอาจริงถ้าถามว่าเวลาไปสั่งอาหารสั่งแทนกันได้ไหม
ผมว่าได้นะ
อ่า
ผมว่าได้ เขาจะพูดอย่างหนึ่งเลยว่าเอาอะไรก็ได้ง่ายๆน้อง
เราไม่ง่ายของเขาคือ
กะเพรา
อ่า
ข้าวกะเพราอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือที่เขาชอบมากๆเลยนะเวลาออกกองข้าวไข่เจียว
อืม
เขาชอบแบบข้าวไข่เจียวหมูสับอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเราก็เหมือนกันได้เหมือนกัน
ใช่ครับเหมือนกันเลยครับผม
พี่ชาย
มีนิสัยอะไรที่เรารู้สึกว่าเออมันคล้ายกัน จากตอนแรกที่เรามองภาพเขาผ่านๆแล้วแบบ เออ
นิสัยที่คล้ายกันเหรอครับน่าจะเป็น ความอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับผมความชิลๆความแบบ ไปไหนไปกันน้องอะไรอย่างเงี้ยแบบไปกันพี่ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย เราชวนคนนี้ทำได้ ทำแบบอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เป็น safe zone นะไปไหนไปกันตลอด
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เคยพาเขาไปไกลสุดถึงไหนคะ
เชียงใหม่ครับผม
อันนั้นคือแบบฉุกละหุกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็ <laughs> ต้องเล่าก่อนว่า
เออ
คือวันนั้นอ่ะผมไปทำงานใช่ไหมแล้วมีวิลเลียมเอส อยู่ไปทำงานด้วยแล้ววันนั้นก็หากับพี่เพิร์ธกันแหละว่าเฮ้ยเราจะไปทำบุญที่ไหนกันวะพี่อะไรอย่างเงี้ยในกรุงเทพไหม
อ่า
วิลเลียมเอสก็เดินมาเลยว่าเชียงใหม่ดิอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเพิ่งไปเชียงใหม่กันมา
อ่า
เราก็ โอเคพี่จองตั๋วบินไปเลยพรุ่งนี้แล้วกัน กระทันหันจริงๆครับผม
ตกเครื่องด้วย
ตกเครื่องด้วยใช่ครับ <laughs> นั่งกินข้าวซอยไก่
อยู่แล้ว
ตกเครื่อง
เขาสอน
แล้วพอรู้ว่าตกเครื่องก็กลับมานั่งกินข้าวซอยไก่ต่อ
อ่า
ชิวเกิน
อะไรอย่างนั้นครับผม
พี่ชายของค่าตั๋ว
อาใช่ ครับ
ไม่เป็นสายเปย์เหรอไม่รู้เลยเนี่ยว่าเขาเป็นสายเปย์
แล้วเขาบอกว่าเลี้ยงมาเลี้ยงกลับ
อ่า
เลี้ยงมาเลี้ยงกลับเดี๋ยวรอบหน้าผมเลี้ยงเขากลับอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เมื่อไหร่อ่ะรอบหน้า ตอบคำถามค่ะ
ก็ จริงๆก็มียืมบ้างครับผมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ในวันที่เราไม่มีเงินสด <laughs> เราก็จะมียืมเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ตั้งแต่มีพี่เพิร์ธเดี๋ยวนี้เหมือนแซนต้าจะขับรถไม่เป็นแล้วนะคะ
เป็นครับผม
ยังเป็นอยู่หรอยังเป็นอยู่หรอหรือว่าแบบเห็นอะไรอะไรแบบว่าพี่เพิร์ธมารับตลอดเลย
เป็น ยังขับรถเป็นอยู่ครับเดี๋ยวจะไปขับให้พี่เพิร์ดด้วยครับผม
วันนี้หรอ
เปล่านะครับ
อ๋อ
หมายถึงเขาให้ผมขับแทนอะไรอย่างเงี้ยครับผมจนผมจะกลายเป็นคนขับรถให้เขาแทนแล้ว ชงเข้มนะเราอะ ชงเข้มนะเราอะ
ขออีกอย่างหนึ่งตาต้านี่คนอื่นเรียกได้ไหม
ตาต้า เรียกได้ครับผม
อ่า
เรียกได้อยู่แล้ว
ได้เหรอ
ได้สิ ทำไมล่ะตาต้าไง
เออทุกคนเรียกได้เนาะ
เรียกได้ครับผม
โอเค
เรียกได้แต่
เออ
จะหันไหมหรือไม่หันก็ว่ากันอีกทีนึงครับผม
อ่า ถ้างั้นเราขอพูดเรื่องงานเราหน่อยอ่ะกับอาหารธรรมดา
เออ
ครับ
สองรอบ
เป็นยังไงบ้างสองรอบหมดเร็วมาก
บัตรหมดโซเอาเลยอ่า
หมดเร็วมากตกใจมากครับผมขอบคุณกระแสตอบรับที่แบบโหเยอะมากๆเลยอะขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมตื้นตันมากอยากให้ถึงวันงานแล้ว
อ่า
อยากโชว์ให้ทุกคนดูแล้ว
แปลว่าพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วครับผม
เอ๊ะทำไมลังเล
พร้อมแล้วครับผม
เออ
<laughs> พร้อมแล้วสิ
เออเตรียมอะไรไปบ้าง
ครับผม เอาจริงๆก็
เพราะสองวันมันจะต้องแบบเออมีเซอร์ไพรส์ทั้งสองวันอะเนาะ
ครับก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมจริงๆก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่แบบซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะมีแบบ อยู่ในช่วงเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
แล้วคู่เราอะเตรียมอะไรไป ในสองรอบนี้
คู่ผมนะครับผมว่า
อุ้ย
ทุกคนน่าจะอยากเห็นแน่ ทุกคนอยากเห็นแน่เป็นโชว์ที่ผมยังไม่เคยโชว์กับพี่เพิร์ธมาก่อน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นรูปแบบที่ไม่เคยโชว์กับพี่เพิร์ธมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
หรือเราจะพาพี่เพิร์ธเต้นอย่างจริงจัง
อ่ะก็ไม่แน่
แม่ไม่ขำก่อน
หรือพี่เพิร์ธอาจจะมาเต้นซาดิสติก
เออแม่ต้องไม่หัวเราะแม่ต้องไม่หัวเราะก่อน
ใช่ไหมแม่
เฮ้ยเขาเพลงฝึกเพลงเนี้ยมานานมากแล้วนะ
อืม
เต้นได้เหรอ
อยู่
เห็นเขาฝึกเพลงเนี้ยมานานมากแล้วนะ
เอ้ยแต่เนี่ยเขาบ่นกับผมตลอดเลยว่าแบบ ต้าไม่ไหวแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ต้องไปหาเรียนเต้นแล้ว เดี๋ยวพี่ต้องเรียนเต้นบ้างแล้วเดี๋ยวไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้แล้ว
โอ้โห
แต่ปกติเขาเป็นสายร็อกอะไรเงี้ยหรือเราจะไป way ร็อกกับเขาไหม
เออ
อ่ะก็ไม่แน่
แต่เราสบายอยู่แล้วนี่
จริงๆจริงๆผมมาชอบร็อกนะ
อืม
ชอบลองร็อกมากชอบเล่นกีตาร์แบบสายร็อกอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเท่อะ
อืม
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่น่าสนใจครับ
แต่ก็คือพร้อมมากสำหรับอันนี้
พร้อมครับผม
ที่ผ่านมาคือเดี๋ยวมันจะปิดจบแล้วเนาะที่ผ่านมากระแสมันดีมากเลยอะเราคิดไหมว่าแบบมันจะกระแสดีขนาดนี้อะ
ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยครับผม
อืม
อย่างที่บอกว่า ตกใจครับตกใจกับ กระแสตอบรับที่ feedback กลับมาจริงๆแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบทุกคนชื่นชอบในซีรีส์เรื่องนี้ครับรู้สึกว่าแบบ
อืม
เออ เราในวันนั้นเราตั้งใจเต็มที่เราไม่ได้คิดว่าแบบ เราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะดังหรือไม่ดังหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยเราแค่รู้สึกว่าอยากทำให้มันเต็มที่อยากทำให้ตัวละครออกมา ได้สมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเราพอมาถึงวันนี้เรารู้สึกว่า
อืม
ขอบคุณกระแสตอบรับจากทุกคนจริงๆครับผมชื่นใจมากๆครับผม
อืม
แล้วถึงวันนี้ต้ามีความรู้สึกขอบคุณตัวละครที่เป็นเนี่ย
แน่นอนครับผม เอาจริงๆถ้าผมไม่ได้เล่น ไม่ได้มาเล่นบทกันนะ อาจจะไม่ได้เป็นผมในทุกวันนี้ก็ได้ครับรู้สึกว่าการเข้ามาเติม เติมความสดใสในชีวิตผมเยอะมากๆเลยครับทั้งในเรื่องของแบบความคิด mindset การใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยผมมัน กันเป็นคนที่แบบคิดบวกมากๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราสดใสขึ้นไปด้วยครับก็ขอบคุณกันมากๆ
เหมือนเราดึงพลังจากเขามาเข้ามาตัวเราด้วย
ใช่เลยครับผม เอาจริงๆพอเราไปใช้ชีวิตเป็นเขานะสักพักหนึ่งอะเนาะ เราก็รู้สึกว่า มันมีบาง part บางส่วนที่เรากลายเป็นเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช้ชีวิตกับเขามา7
อืม
เดือนอะ7-8 เดือนในการถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ซึมซับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่เรารู้สึกว่าการเปลี่ยนตัวต้าเอง
อะไรนะครับผม
อะไรที่รู้สึกว่าตัวการเปลี่ยนตัวต้า
ตัวกันเปลี่ยนตัวตา
ไม่หมายถึงว่าสิ่งที่เขาเป็นแล้ว
<laughs> ชื่อแต่คน
ที่เราซึมซับมารู้สึกว่าเอ้ยมันดีนะที่แบบ
เรานำมาใช้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับผม
มันเป็นสิ่ง
มองโลกในแง่บวกครับผม
อืม
มองโลกในแง่บวก กันเป็นคนที่ไม่คิดลบเลย ไม่คิดลบเลยต่อให้จะมีคนมาว่าต่อหน้าก็ตามไม่คิดลบเลย มันรู้สึกว่ามันเป็นการเป็นพลังบวกที่เอามาใช้ชีวิตต่อได้ดีมากๆเลยครับผมมันทำให้เรามองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบ ไปได้หลายเรื่องมากๆเลย
ถ้ายกตัวอย่างเรื่องแบบสักเล็กๆน้อยๆที่มันแบบทำให้แบบจากเมื่อก่อนเราแบบคิดอย่างนี้แต่พอเป็นเขาแล้วมันเปลี่ยนไปยังไง
อย่างง่ายๆเลยครับสมมติตื่นเช้ามาแชมพูหมด บางคนก็อาจจะหงุดหงิดละ
อ่า
ต้องรีบออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร ไม่สระก็ได้ ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวไปเอาของห้องแม่มาอะไรอย่างนี้ อะไรอย่างนั้นนะครับผม
ก็คือมองในอีกทำให้เราเห็นอีกมุมหนึ่ง
ใช่แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วกัน เออแล้วเพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่เรามาคู่กับพี่เพิร์ธด้วย
คิดไหมว่าแบบโหจะได้รับการตอบรับดีขนาดนี้
ไม่เคยคาดคิดเลยไม่เคยคาดคิดเลยคุยกับพี่เพิร์ธมาตลอดว่าแบบ พี่เราแบบเรื่องนี้จะดังไหมนะอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็จะบอกผมมาตลอดว่าแบบต้าไม่ต้องคาดหวัง ไม่ต้องคือ ไม่ต้องคาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง
อืมอืม
ทำให้มันเต็มที่พอเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงเรื่องอันนั้นคือปล่อยให้เป็น เรื่องของอนาคตละ
เพราะอย่างล่าสุดที่ไปออกงานคู่ไปแล้วก็คือแบบเออห้างแตกคนเยอะมาก เห็น moment ที่คุณเดินออกมาแล้วคือคุณตกใจ
ตกใจพี่ตกใจมากเลยไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนั้นด้วยอะวันนั้นเพราะว่าเป็นวันจันทร์ด้วย
อืม อืม
เรา ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่มาหา บางคนมาตั้งแต่แบบ เช้ามืดอะไรอย่างเงี้ยตี 5ก็มานั่งรอแล้วทั้งที่ เขาแค่ได้มาเห็นหน้าเราเฉยๆอะมันเป็นอะไรที่ ผมขอบคุณจากใจจริงๆไม่รู้ว่าจะตอบแทนความรักที่ทุกคนมอบให้มาได้ยังไงเลยครับแต่ว่า ผมจะตั้งใจ ตอบแทนด้วยการตั้งใจพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นการตอบแทนทุกคนนะครับ
ความดีใจกับ moment ที่เราเจอ
เกือบครับผมเกือบ ใช่ก็เกือบครับจริงๆวันนั้นแหละวันเซ็นทรัลลาดพร้าวแหละ ใช่ครับผมก็ เราไม่คิดว่าคนจะมาหาเราเยอะขนาดเนี้ยจริงพี่มันเยอะที่สุดในชีวิตผมแล้วอะตั้งแต่เข้ามาวงการเนี่ยมันเยอะที่สุดแล้ว รู้สึกซาบซึ้งมากๆเลย
ตอนนั้นคุยกับพี่เพิร์ธยังไงตอนจังหวะที่แบบเออมันเห็นแล้วแบบเออ
คุยกับพี่เพิร์ธยังไงเหรอครับ โอ้จังหวะนั้นมันเหมือนทุกอย่างมันต้องรีบอะครับพี่เราก็หันไปมองหน้าพี่เขาพี่เขาก็ตกใจเหมือนกัน
อืม
ต่างคนต่างก็ตกใจแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องออกไปหาคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมยังไม่ได้มีจังหวะที่ให้มาพูดคุยอะไรกัน
อืม แล้วพอหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็มีโทรหากันครับผมว่าแบบ
อืม
โหคนเยอะมากเลยเนาะต้าแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืมอืม
เราหลังจากนี้เรามาทำให้แบบทุกอย่างมันดีที่สุดกันเถอะเพื่อแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีคุยกันอย่างเงี้ย
แปลว่าณวันนี้ต้ารู้สึกว่าเรา happy กับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราแล้ว
เอาจริงๆไม่ว่าจะมากจะน้อยผม happy เสมอเลยครับไม่ว่าคนจะมาหาผมมากหรือจะมาหาผมน้อย แค่คนเดียวผมก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วครับผมรู้สึกว่าการที่มีคนยอมมาตั้งไกลเพื่อมาหาเรา มันต้องรักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพราะเหมือนก่อนหน้านี้ต้ากับพี่เพิร์ธเคยพูดบทว่า ถ้ามัน ยังไม่ได้แบบเออ fulfill ขนาดนี้เราก็อาจจะต้องถอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาจริงๆผมว่า น่าจะเป็นใช้คำว่า passion ดีกว่าครับผมใช้คำว่า passion ผมว่า พอมันเกิดอย่างนี้ขึ้นมัน เลยทำให้มี passion แบบว่า
อืมเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากจะทำให้มันสุดกว่านี้อยากจะไปให้มันสุดกว่านี้
อืม
อยากจะทำให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะมีคำนี้ขึ้นมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอยากจะทำให้ทุกคนได้เห็น
ตอนนี้ก็ แปลว่าตอนนี้ก็คือเรารู้สึกว่า passion เราแบบเต็มร้อย
เต็มร้อยครับผมว่าเกินร้อยตอนนี้เกินจริงๆเพราะว่ามันมีอะไรไหนหลายๆอย่างในหัวที่ผมอยากทำมากๆเลยกับพี่เพิร์ธด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยาก
เกินไหม อืม อืม
ฝากทุกคนด้วยนะครับ
มันมีเป็นชิ้นเป็นอันไหมเป้าหมายที่เราแบบคุยกันว่าอยากไปทำด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นชิ้นเป็นอันเหรอครับผม
ใช่
ณตอนนี้เหรอครับผม
ชวนเขาเข้าวงแจ๊สเปอร์ดู
โอ้โห
โอ้ เป็นชีวิตได้
ที่เป็นชิ้นเป็นอันกับพี่เพิร์ธตอนนี้ ยังไม่ได้ออกมาให้ทุกคนเห็นแล้วกัน
แต่แปลว่ามีเนาะน่าจะมี
ก็
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอ่า
มองหน้าแม่ก่อน
มันก็
แม่ไม่ได้ยิน
มี เก็บไว้ก่อนตรงนั้นนะเก็บไว้ก่อน <laughs> แต่ความฝันจริงๆของผมอะที่สำเร็จไปแล้วอะ Jasper ครับผมโปรเจกต์ Jasper ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละความฝันอันดับหนึ่งของผมเลย มัน อะไรนะครับผม
หลายคนบอกว่าเราไม่ได้ปล่อยกันเพลงเดียวแล้วไปใช่ปะคนพวกคุณดูแบบว่า
บ้าไม่ใช่ไม่ได้มีเพลงเดียวไม่ได้มีเพลงเดียว ครับผมก็ <laughs> มันไม่ได้มีเพลงเดียวอยู่แล้ว
เออ จะมีเซอร์ไพรส์ไหมคะเร็วๆนี้หรืออะไรใกล้ๆนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เอาจริงๆอยากให้ทุกคน ติดตามด้วยละกันฝากติดตาม โปรเจกต์ Jasper ครับผม
มันจะช้าจะเร็วเพลง
จริงๆก็มีเพลงSadistic นะครับให้ทุกคนได้ลองไปเต้นกันนะครับก็สามารถไปฟังได้ใน YouTube นะครับ ฮะ
เพลงที่สอง
เพลงที่สอง ยังอยู่ในช่วงการคุยอยู่ครับผมวางแผน
บอกเป็นเปอร์เซ็นต์หน่อยสิกี่เปอร์เซ็นต์แล้วจะได้อดใจรอ
กี่เปอร์เซ็นต์เหรอครับผม
โอ้ย
กี่เปอร์เซ็นต์เหรอ
อันนี้เข้า spoil
60หรอ
<laughs> อะไรนะครับผม
อีก3 คนเขายังไม่ได้พูดเลยนะ
50
เต้นเหนื่อยไหมเต้นเหนื่อยไหม
ก็ไม่เหนื่อยมากนะครับผมเพลง Sadistic
เพราะว่ามันเป็นเพลงช้า
ก็มันจะมีความแบบ ซ้อมจนชินกล้ามเนื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันก็จะแบบไม่ค่อยเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่
7 ล้านวิวแล้วนะครับไปฟังได้นะครับ
เพราะว่าเห็นล่าสุดคือรวมตัวกันไง
อ๋อ
ก็เลยนึกว่าจะแบบ เห็น
ไปเต้น TikTok กันครับผม ก็เป็นถ่ายคอนเทนต์สนุกๆกันอย่างที่ทุกคนได้เห็นครับผม
เดี๋ยวนะคือวงเธอจะเต้นแต่ TikTok ไปเลย
<laughs> ก็สนุกไงครับแบบเจอเพื่อนเอ้ยถ่าย TikTok กันดีกว่า
หรือว่า TikTok เพลงใหม่แล้ว
อะไรนะฮะ
TikTok เพลงใหม่
ก็เพลงไอ้ Grab the Wall อันนั้นไงครับที่ทุกคนได้เห็นนะครับ
อ่ะคำถามสุดท้ายคือวันนี้มันเกิดแล้วอวยพรผ่านนิดนึงก่อนที่ไปอวยพรกันเองก็ พูดไป
พี่เพิร์ดดูอยู่นะครับ
มองกลางมองกลางตรงกลางเลยค่ะ
พี่เพิร์ดดูอยู่นะครับ
แพ้แด่ คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน <laughs> เอาไปพี่
ไม่อุ้ย
ครับก็ถ้าพี่เพิร์ดดูอยู่นะครับพี่ ไม่อวยพรผ่านสื่อเยอะแล้วกันก็อยากให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาเยอะๆนะครับพี่ เดี๋ยวไปบอกใกล้ๆอีกทีหนึ่งแล้วกัน
เค้กที่เขาลงไม่ใช่ของเธอใช่ปะเค้กล่าสุดที่เขาลงไม่ใช่ของเธอใช่ปะ
อะไรเหรอครับผม
เค้กที่เขาลงล่าสุดไม่ใช่ของเธอใช่ปะ
เค้กเหรอครับผม
อ้าวอะไรวะ
เค้กเหรอไม่ใช่หรือใช่ก็เดี๋ยว
ใช่หรือใช่
ไม่ใช่หรือใช่เดี๋ยวเราดูครับ
ตาต้าคะอย่างเงี้ยตาต้าคะเค้กของใครคะ
คิดว่าใครถ่ายล่ะ
เอาละ
เอา
insert ก่อน insert ก่อน
เอาละโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
insert
คือกะจะล้วงผมยับเลยอ่ะ